สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องMeowWaanครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้อง Robin สาวสวยผู้น่ารักนักร้องผู้โด่งดังของ penacony หากคุณผู้ชมท่านใดอยากรู้ว่าน้องเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นด้านไหน คุ้มค่าไหมที่จะเปิดน้องมาใช้ วันนี้เราจะมาส่อง skill draft แรกที่เพิ่งออกมาของน้องกันครับ ขึ้นคำเตือนเดี๋ยวนี้เลยครับว่าความสามารถของน้อง Robin ในคลิปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าตัวละครยังไม่ออกเลยมันเป็นแค่ draft แรกเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอย่าเชื่อเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในคลิปนี้มากนักนะครับ ให้คุณผู้ชมดูแค่แนวโน้มของเปอร์เซ็นต์เท่านั้นก็พอนะครับ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลยครับMeowWaanขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพลย์เกม ดอท คอม เติม Honkai Star Rail วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ก็เติมได้แล้ว ส่วนลดจัดเต็ม โปรโมชั่นรับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และที่สำคัญ อย่าลืมใส่โค้ดMeowWaanตอนชำระเงินจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Play อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ น้อง Robin ตัวละคร ห้า ดาว support สายกายภาพผาดประสาน เธอเป็นสาวน้อยผู้น่ารักและสง่างามผู้สุภาพเรียบร้อย เธอเป็นส่วนหนึ่งของ Family ที่เชิญชวนผู้บุกเบิกให้มาเยือนยัง penacony นักร้องมากความสามารถผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับจักรวาล เธอสามารถใช้พลังของประสานเพื่อถ่ายทอดบทเพลงของเธอ ให้ก้องกังวานอยู่ในใจของผู้ที่ได้ฟัง ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าน้อง Robin เนี่ยสามารถร้องเพลงให้ได้ด้วยนะ ถ้าคุณแค่อยากเปิดตัวละครนี้มาฟังเพลงแล้วก็ผมก็ว่าคุ้มอยู่นะ ต่อไปเราไปดูที่ความสามารถของตัวละครกันดีกว่าครับ เริ่มจากการโจมตีปกติเหมือนอย่างทุกครั้งนะครับ การโจมตีปกติเป็นการโจมตีปกติธรรมดาทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ครับ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ ต่อไปไปดูที่ skill กันดีกว่าครับ skill ของน้องจะเป็นการ buff เพิ่ม ดี เอ็ม จี ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ซึ่งจะเพิ่ม ดี เอ็ม จี ให้กับเพื่อนร่วมทีมเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn ครับ โดยจะเริ่มนับเมื่อเริ่ม turn ต่อไปของน้อง Robin นะ ครับผม skill ไม่แค่นั้นแหละครับ หมดแล้ว เอ๊ะมันสั้นแปลกๆนะทำไมมันสั้นจัง แต่คุณไม่ต้องกังวลใจครับ เพราะว่าความว้าวของตัวละครนี้อยู่ที่ ultimate ครับ เอาล่ะ เรามาดู ultimate ของน้อง Robin ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้กันครับ ultimate ของน้อง Robin จะเป็นการเปิดคอนเสิร์ต ซึ่งน้องจะร้องเพลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด ultimate ครับ อันนี้คือร้องเพลงจริงๆนะครับ หมายถึงว่าเพลงในเกมของเราจะเปลี่ยนไปเลยครับ ผมอยากเปิดเพลงของน้องให้คุณผู้ชมฟังนะ เอาเป็นว่าแค่นิดเดียวก็พอนะครับ
Rise up into my world.
เป็นไงล่ะหลงใหลน้องกันบ้างไหมครับ อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าแค่เปิดตัวละครมาฟังเพลงผมก็ว่ามันคุ้มแล้วครับ เมื่อเปิดใช้งาน Ultimate น้องจะเข้าสู่สถานะ Concerto หรือสถานะคอนเสิร์ตครับ และจะร้องเพลงไปเรื่อยๆ ผมขอเรียกสถานะนี้ว่าสถานะคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเรียกง่ายดี หลังจากที่เปิดใช้งาน Ultimate แล้วเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะเรียก action ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ ยกเว้นตัวน้อง Robin นะ และ buff เพิ่ม เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของ Robin บวกด้วย สองร้อย ครับ และทุกๆ ครั้งที่เพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรู น้อง Robin จะทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของน้อง Robin และ damage นี้จะติด critical อย่างแน่นอน และ cri damage จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ fix ไว้เลยนะครับ และเมื่ออยู่ในสถานะคอนเสิร์ต น้อง Robin จะไม่สามารถ action ได้ และจะต้านทาน crowd control ครับ สถานะคอนเสิร์ตนี้จะถูกแสดงอยู่บนลำดับ action ที่ด้านซ้ายบนครับ ซึ่งจะเทียบเท่ากับ speed เก้าสิบ ครับ หลังจากที่น้องใช้ ultimate ไป และ ultimate ของน้องนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อถึงลำดับ action ของคอนเสิร์ตครั้งถัดไปครับ อาจจะมีคุณผู้ชมที่กำลังงงๆอยู่บ้างครับ อันนี้ขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะ คือเมื่อน้องใช้ ultimate เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้ action ทันที และ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด และทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรู น้อง Robin จะทำ damage แถมไปด้วยครับ ซึ่ง damage อันนี้แรงพอสมควรเลยครับ และติด critical อย่างแน่นอน และเมื่อน้องอยู่ในสถานะคอนเสิร์ตอยู่ น้องจะทำอะไรไม่ได้เลย และจะไม่โดน crowd control อย่างแน่นอน และสถานะนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อลำดับ action คอนเสิร์ตครั้งถัดไปมาถึงครับ ซึ่งจะเทียบเท่ากับ speed เก้าสิบ หลังจากที่น้องใช้ ultimate ไปครับ บอกได้เลยว่าเป็น ultimate ที่ดีต่อใจและดีมากๆด้วยครับ ได้เร่ง action ทั้งทีม buff เอ ที เค ได้ แถมมี damage ติดไม้ติดมือด้วยครับ ต่อไปไปดูที่พรสวรรค์ของน้องกันบ้างครับ พรสวรรค์ของน้องจะเพิ่ม cri damage ให้กับตัวละครทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรู น้อง Robin จะได้รับพลังงาน สอง หน่วยครับ เป็นพรสวรรค์ที่ค่อนข้างดีครับ เพิ่ม cri damage ให้ตัวละครทั้งทีม และยังช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับน้อง Robin ได้ด้วยครับ ซึ่งพรสวรรค์นี้สามารถติดได้ในขณะที่น้อง Robin กำลัง ultimate อยู่ด้วยนะครับเอาล่ะต่อไปเป็น trait เสริมของตัวละครครับว่ามี trait อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง trait ที่หนึ่งครับคือเมื่อเข้าการต่อสู้น้อง Robin จะเร่ง action ตัวเองทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งเป็น trait ที่ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเมื่อเข้าการต่อสู้แล้วน้องจะได้ action ก่อนทันทีเลย และสามารถ buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้เลยทันทีครับ ต่อไปเป็น trait ที่สองครับ trait ที่ สอง เมื่ออยู่ในสถานะคอนเสิร์ตหรือสถานะที่ ultimate อยู่ จะเพิ่ม cri damage จากการโจมตีต่อเนื่องทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเพิ่มไม่เยอะมาก และเฉพาะ cri damage จากการโจมตีต่อเนื่องเท่านั้นครับ ต่อไปเป็น trait ที่ สาม ครับ อันนี้จะช่วยเรื่องการรักษาให้กับน้อง Robin เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้อง Robin จะได้รับการ heal สองเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ทุกๆ ครั้งที่ talent ทำงาน หรือก็คือทุกๆ ครั้งที่เพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรูครับ แต่ต้อง เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ และ heal สองเปอร์เซ็นต์เองผมว่าค่อนข้างน้อยไปหน่อยครับ ผมว่าอันนี้อาจจะมีการ buff เพิ่มในอนาคตนะ ต่อไปไปดูที่ Eidolon กันครับว่าเราจะเปิด E ไหนดี เริ่มกันที่ Eidolon หนึ่งครับ เมื่อน้องอยู่ในสถานะคอนเสิร์ตหรือสถานะที่ ultimate อยู่ เมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีปกติ ใช้ skill หรือ ultimate คนคนนั้นจะได้รับ Ornament หนึ่ง stack ซึ่งตัวละครที่มี Ornament อยู่จะได้รับ speed เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง stack ซึ่งสามารถทับซ้อนได้สูงสุดที่ สอง stack ครับ ว่าง่ายคือสามารถเพิ่ม speed ให้เพื่อนร่วมทีมได้เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเพื่อนร่วมทีมโจมตีหรือใช้ skill หรือ ultimate และเพิ่มตัวคูณ damage ที่ทำได้จาก ultimate ของน้อง Robin จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกว่า อี หนึ่ง นี่ค่อนข้างดีครับ เพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ต้องอยู่ในสถานะที่น้อง ultimate อยู่เท่านั้นนะครับ สถานะปกติเพิ่ม speed ไม่ได้นะ และ damage จาก ultimate ที่น้องทำได้จะแรงขึ้นมากๆเลยครับ ผมว่าถ้ามีงบและค่อนข้างอวยน้อง อี หนึ่ง ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ต่อไปเป็น Aileron สอง ครับ Aileron สอง จะว่าด้วยเรื่องของการอัปเกรดพรสวรรค์ของน้องครับ พรสวรรค์ของน้องจะเพิ่ม crit damage ให้เพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และจะเพิ่มการฟื้นฟูพลังงานให้อีกหนึ่งหน่วยครับ จากปกติจะเพิ่ม สอง หน่วยเมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตี จะเพิ่มเป็น สาม หน่วยแทนครับ Aileron สอง ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับที่ช่วยในเรื่องของการอัปเกรดพรสวรรค์ของน้อง แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอยู่ถึง Aileron สอง น่าจะมีอะไรที่เพิ่ม mechanic ได้มากกว่านี้ครับ ต่อไปที่ Aileron สาม ครับ มาตามธรรมเนียมคือ skill บวกสองเลเวลและ ultimate บวกสองเลเวล Aileron สี่ ครับ เมื่อใช้งานคอนเสิร์ตหรืออยู่ในสถานะของ ultimate จะลบ crowd control ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดทันที และเพิ่มต้านทานสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ว่าเป็น Aileron ที่ค่อนข้างดีครับ ที่ช่วยในเรื่องของการกัน crowd control ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด Aileron ห้า ครับ ตามธรรมเนียม Basic Attack บวกหนึ่งเลเวลและพรสวรรค์บวกสองเลเวล Aileron หก ครับ เมื่ออยู่ในสถานะคอนเสิร์ตหรือ ultimate อยู่ เพื่อนร่วมทีมจะได้รับ buff เจาะทะลวงต้านทาน damage ของศัตรูทุกประเภท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ crit damage ของ damage ที่ทำได้จาก ultimate ของน้อง Robin จะเพิ่มจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และจะเพิ่มให้แค่ damage หกครั้งแรกเท่านั้นครับ จาก Aileron ทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเพิ่มความสามารถของ ultimate ครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าที่ Aileron ศูนย์ผมว่าเล่นได้ดีแล้วครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิด Aileron หนึ่งมากครับ หรือว่าอาจจะมีการ buff Aileron เพิ่มมา อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายครับ คือ แอล ซี ประจำตัว มาดูกันครับว่าทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของ แอล ซี ประจำตัวครับ คือทุกๆ ครั้งที่เพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรู ผู้สวมใส่จะได้รับ buff Annihilation หนึ่ง stack ซึ่งสามารถทับซ้อนได้สูงสุด ห้า stack ครับ แต่ละ stack จะช่วยเพิ่มการฟื้นฟูพลังงาน สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสูงสุดได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และเมื่อใช้งาน Ultimate จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับผู้สวมใส่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม ดี เอ็ม จี ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ได้แค่เวลา หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ และจะลบสถานะ Cancellation ทั้งหมดออกไป ถ้าถามผมว่ามันดีไหม ต้องตอบเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อาจจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องรอให้เพื่อนร่วมทีมโจมตีถึงจะ stack ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และ buff เพิ่ม ดี เอ็ม จี กับเพิ่ม เอ ที เค อยู่ได้แค่ turn เดียวเท่านั้นครับ อาจจะมาใช้ในเรื่องของการ Burst Damage ได้อยู่ แต่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าน่าจะมี แอล ซี สี่ ดาวที่คิดว่าน่าจะคุ้มกว่านี้ครับ แต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าอย่าใส่แดนแดนแดนให้กับตัวละครนี้นะครับ เพราะว่า ultimate แล้วสามารถเล่น action ให้เพื่อนร่วมทีมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใส่แดนแดนแดนไปไม่มีประโยชน์เลยครับ สรุปแล้ว แอล ซี แนะนำว่ายังไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เอาไว้ถ้างบเหลือๆค่อยมาเปิดได้ทีหลังครับ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้กันดีกว่าครับ ข้อดีเลยครับคือตัวละครน้อง Robin ค่อนข้างเล่นง่ายและไปได้ทุกทีม ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการ Burst Damage ครับ Ultimate ของน้องสามารถ Burst Damage ได้ดีมากครับ ซึ่งเมื่อกดใช้จะทำให้ตัวละครทั้งหมดได้ action ทันที และ Ultimate ของน้องยังช่วยทำ damage ได้อีกด้วยครับ ซึ่ง damage นี้ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยทีเดียว และข้อดีอีกข้อหนึ่งครับ คือน้องเป็นตัวละครที่ใช้ skill point ค่อนข้างน้อยครับ เนื่องจากว่า buff damage ของน้องอยู่ได้ถึง สาม turn ครับ หมายความว่าน้องใช้แค่ หนึ่ง skill point ต่อ สาม turn เท่านั้นเองครับ คล้ายกับรวนเหมยเลยครับ และถ้าอยากลองปั้นให้น้อง damage แรงๆดู ถ้าปั้น เอ ที เค น้องจะ damage แรงมากๆ ผมก็อยากเห็นนะว่าน้อง damage แรงขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่าปั้น เอ ที เค สุดไปเลย ส่วนข้อเสียของตัวละครนี้ครับ อืม ผมตอบไม่ได้เลย ผมคิดไม่ออกเลยอะถ้าใครคิดว่ามีข้อเสียอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยครับ พอดีผมคิดไม่ออกจริงๆ น้องอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่หวือหวาเหมือนน้อง sparkle หรือรวนเหมยที่มีจุดเด่นเรื่องด้านใดด้านหนึ่งไปเลย แต่ Robin ค่อนข้างที่จะไปได้ทุกทีมครับ และเล่นสบายไม่กิน skill point สามารถเรียก action เพื่อ burst damage ให้กับทีมได้ด้วยครับ และค่อนข้างตอบโจทย์ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับ acheron ครับ ultimate ของน้องถ้าเพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรูจะทำ damage เพิ่มเติมไปด้วย ซึ่ง ultimate ของ acheron จะเป็นการโจมตี สี่ ครั้งในการ ultimate ครั้งเดียว นั่นหมายความว่า damage ที่ได้จากน้อง Robin จะออกมาถึง สี่ ครั้งเลย ซึ่งถ้าหากว่าปั้น combo กันดีๆ ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยครับสำหรับใครที่มี acheron อี สอง ผมว่าน้อง Robin ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว หรือสำหรับใครที่มี acheron อี ศูนย์ ก็ใส่ได้นะครับ แค่คุณเอาลบล้างออกไปสักตัวหนึ่งยอม damage ลดลงไปนิดนึง เพราะว่าตัวของน้อง Robin สามารถ buff damage ได้ก็น่าจะประมาณพอๆกันแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของตัวละคร Robin ที่มีข้อมูลอยู่ในตอนนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีการ buff ตัวน้องเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตครับ อันนี้ต้องรอดูครับว่าน้องจะเก่งขึ้นอีกหรือเปล่านะ วันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขออภัยด้วยถ้าเสียงผมมันแหบแห้งไปบ้างครับ เพราะว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานประจำครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆครับ หากคุณผู้ชมมีข้อติชมก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ